แต่ผมพูดเองจริงๆก็ผมบรรยายเสร็จผมไปบรรยายที่ราชภัฏต่อแล้วเย็นนี้ผมจะไปเชียงใหม่ผมจะพูดเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาที่เชียงใหม่ ผมก็เลยถือหนังสือติดไปแค่นั้นเอง คือ สำคัญไม่ใช่โชคชะตาโชคชะตามีแค่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นตัวเองทำเองหมด นะทุกคนก็มีสิทธิ์ ดังนั้นคุณต้องคิดว่าชีวิตเราเนี่ยเรียนกฎหมายมาแล้วต้องมาอยู่กับชาวบ้านต้องมาอยู่กับไร่กับนาเนี่ยแหละ โอกาสเป็นปตจก็ไม่ค่อยได้เป็นเขาก็ไม่ให้นิติกรเป็นอยู่แล้วยังไงนึกออกนะครับปฏิรูปก็สายตรง ทำไงเราจะไปจากนี่ทำไงเราจะขึ้นนิติกรผู้ชำนาญการให้มันได้ เพราะผอ.ก็มีคนเดียวใช่ไหมครับนึกออกไหม แล้วทำไงดีนะครับก็ต้องคิดสายตรงเป็นยังไงอะไรต่างพวกนั้นนะ หรือถ้าท่านไม่คิดอะไรจะเอาทางนี้ทางนี้ก็เอาเลยครับคลุกกับชาวบ้านแล้วถึงเวลาก็สมัครสจสสไปเลยนะ นะครับนะเพียงแต่มันเสี่ยงอะไรเวลาตายก็ตายด้วยวัตถุความเร็วสูงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ อาจจะเป็นสากกระเบือก็ได้ <laughs> นะครับตายแปลกๆนะฮะ แล้วมองความหวัง และกฎหมายนี่มันเรียนเท่ากันเพราะกินกฎหมายใหม่เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นถามว่าอุตส่าห์เรียนมาจนสี่ปีจนหัวผุมาแล้วก็เราจะแค่นี้เหรอต่างๆตั้งความหวังตั้งอะไร ก็เนก็เป็นเรื่องของเรียนไปนั่นไปเก็บไปอะไรต่างๆพวกนั้นแลกเปลี่ยน นะครับ ตกลงเราไม่ถามเลยนะฮะ เชิญครับเชิญครับท่านเชิญครับขอบคุณมากครับนะอันนี้ไม่รู้จักกันนะครับไม่ใช่หน้าม้านะครับเชิญ
ครับอยากเรียนถามอาจารย์นะครับ เอ่อเกี่ยวกับ มาตราหนึ่งห้าเจ็ด ประมวลกฎหมายอาญานะครับซึ่ง ในฐานะนิติกรที่จะต้องปฏิบัติการตามหน้าที่เนี่ยนะครับ จะมีวิธีป้องกันยังไงซึ่ง ขณะนี้ได้มีการฟ้องนิติกรในข้อหา เอ่อปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาหลายรายแล้วนะครับ อยากจะขอ ความรู้จากอาจารย์ช่วยเป็นเครื่องป้องกันให้กับ บุคลากรที่เมื่อทำงานจะได้มีความรู้สึกตั้งใจและก็ปลอดภัยขึ้นนะครับ
คำแนะนำก็คงต้องลาออกจากนิติกรนะ หนึ่ง ชาวบ้านที่จะฟ้องเพราะทนายเขามาฟ้อง ช่องไหนไม่มีก็ฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดก่อน บางทีไม่ต้องการฟ้องนิติกรละฟ้องหน่วยงานฟ้องกระทบชิ่ง นะฮะนะและหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยมันก็เป็น คู่บุญบารมีของคนมาเป็นข้าราชการมีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละนะครับเพราะสามารถจะอ้างได้นะ ทีนี้มันก็มียานกันผีอย่างเนี้ยถ้าคุณแน่ใจว่าหนึ่งห้าเจ็ด คุณก็คิดไว้ก่อนนะว่าอาจจะถูกฟ้องกลับได้นี่จุดหนึ่งที่จะขู่ได้นะ แต่สิ่งหนึ่งที่คือว่าคุณต้อง play safe นะครับเก็บหลักฐานข้อมูลชี้แจงได้อะไรได้และก็พยายามที่จะเปิดมันมากที่สุด เปิดเพื่ออะไร มันรู้อย่างนั้นแล้วมันยังดันมาฟ้องอีกเนี่ยก็คือแกล้งฟ้องนึกออกไหม ถูกไหมฮะแต่ถ้าไม่เปิดเลยมันก็มีความสุจริตสุจริต สุจริตใจในการมาฟ้อง แต่ถ้าเปิดคุณอยากรู้เรื่องนี้เราเปิดเราไม่ปิดข้อมูลต่างๆ แต่ท่านก็ต้อง play safe นะครับหนึ่งท่านไม่ลำเอียง ท่านมีนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างแท้จริงอะไรต่างๆพวกนี้มีรายงานการประชุมโชว์อะไรต่างๆพวกนี้ รายงานประชุมถ้าเราเขียนเองเราก็ต้องเขียนเขียนตัวนี้ให้มันเคลียร์ เพื่อให้เห็นว่าไม่มีการเลือกปฏิบัติ ไม่มีการซุกซ่อน ไม่มีการงุบงิบ ไม่มีอะไรต่างๆพวกนี้ต่างปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ พยานหลักฐานเต็มที่ต่างๆพวกนี้ ถ้ามีพวกนี้แล้วอยากฟ้องก็ฟ้อง เราก็พร้อมจะสู้ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันก้ำก้ำกึ่งกึ่งหรือเขารู้แล้วเขายังอยากจะฟ้อง เราก็ต้องขู่ว่าโอกาสฟ้องกลับมี นะครับ เสร็จแล้ว สิ่งเหล่านี้เนี่ยสำนักคดีต้องช่วย อย่าไปถึงขั้นมารอสอบวินัยกัน สอบวินัยบางทีมันพ้น แต่ว่ากว่าจะพ้นได้เนี่ยมันอ่วมอรไทยนะครับ นึกออกไหมช้าด้วย แป๊กขั้นด้วย จะไปสอบศาลสอบอัยการก็บอกอยู่ระหว่างสอบวินัยต่างๆพวกนี้ก็เป็นปัญหา เราต้องมั่นใจกับจุดนี้ และนิติกรที่ทำได้คืออย่าประมาท และก็เก็บรวบรวมหลักฐานข้อมูล แล้วก็ชี้แจงให้ได้ ถ้าเราสุจริตแม้กระทำผิดพลาดไปบ้างนะครับ มันก็ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ขอให้เข้าใจจุดนี้นะครับ ผมถึงบอกว่า สิ่งที่เราโดนเราไม่รู้ เราไม่ไปรื้อพรม เราไม่ไปดูของจริง เราไม่ได้แก้ปัญหาอย่างจริงจัง หรืออย่างเช่นว่าการตรวจสอบการสอบสวนสิทธิ์ครั้งนี้เราทำแบบโดดร่อง ไปนั่งถามถามผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เสนอบอกตรงนี้ได้ ทั้งที่ตรงนั้นเขาครอบครองอะไรต่าง อันนี้ก็อาจจะเป็นช่องทางว่าเราไม่ไปดูของจริงของอะไรต่างพวกนี้ สรุปแล้วคือนักกฎหมายทำอะไรปุ๊บต้องคิดล่วงหน้า รอดไม่รอดอะไรต่างพวกนั้นนึกออกไหมฮะ แล้วอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเราไปกินเหล้าเมายาสังสรรค์แล้วต่อไปเงินแทรกเข้ามา เนี่ยรับเงินรับทองมีส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ ผิดระเบียบไม่เท่าไหร่แต่รับเงินรับทองขึ้นมาเนี่ยฝ่ายตรงข้ามแย่ขึ้นมาเสร็จเลยฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมันหนีไม่พ้น นะครับ ตรงนี้ก็เราทำงานเพื่อในหลวงเราก็รับเฉพาะเงินเดือนนะรับด้านอื่นนะอย่าไปเห็นในหลวงอยู่ในแบงก์นะ <laughs> ใช่ไหมครับนะ ก็ต้องพยายาม แล้วที่สำคัญที่สุดคือยึดระเบียบ นะครับทำอะไรให้มันโปร่งใสชัดเจนอะไรต่างๆออกมา แล้วก็คิดข้างหน้าด้วยว่าอาจจะถูกฟ้องได้ บางทีเนี่ยเราไม่โดนเรารอดได้แต่ปตจโดน แล้วมันก็พ่วงเราไปด้วยนึกออกไหม เพราะมันเรื่องเราเราเป็นหัวหน้างานนิติการอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ หรือบางครั้งพูดกันตรงๆก็คือปตจมีงานปตจรับเงิน อันนี้ก็มีไปซื้อที่ดินแล้วฝ่ายจัดซื้อเนี่ยรับเงินรับทอง จัดที่ดินก็รับเงินรับทอง แล้วผมฝากไว้เลยนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับผู้รับเหมา ต้องกันให้เต็มที่ เพราะผู้รับเหมาไม่มีจะมาซื่อสัตย์ ผมยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ เรื่องนี้มันซับซ้อนมาก อย่าบอกจังหวัดไหน ปตจของผมเป็นคนซื่อมาก เขาให้อะไรไม่เอาเลยเสนอสมมติว่าทำงานไปแล้วจะแก้งานแก้เขาบอกไม่อยากแก้แต่ให้เงิน ให้ปตจเอาเงินไปเขาไม่เอา จนกระทั่งวันปีใหม่มันก็ถือเหล้ามาร่วมงานหนึ่งขวด นะปตจก็รับไว้เพราะถือว่ามีงานมีอะไรต่างๆ ตอนหลังบริษัทมาทะเลาะกัน แตกกัน ปตจก็ไปตามเรื่องทำไมไม่แก้งานแก้มันก็แฉให้ดูเลยว่าไอ้คนนั้นเป็นงี้เป็นงี้ แล้วก็ดูค่าใช้จ่ายหมดเลยครับ ไปเห็นรายการหนึ่งว่าเหล้าปตจหนึ่งขวดเมื่อวันนั้นวันนี้ สิ่งที่เขาให้เรานั้นเขาต้องไปทำบัญชีเคลียร์กันนึกออกไหม ที่จ่ายใต้โต๊ะเท่าไรเป็นยังไงต่างจากหัวหน้าผมที่ไม่เคยรับอะไรต่างมารับตัวนี้หนึ่งขวดก็ยังไปปรากฏเลย แล้วเรื่องนั้นมันร้ายแรงมากเนื่องจากว่าคนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเป็นคนในสปก.ด้วย นะครับ มันร้ายถึงขนาดที่ว่าคนที่เป็น หุ้นลงในบริษัทแล้วมาเป็นกรรมการรับงานด้วยแล้วเราอยู่ตรงกลางไง ใช่ไหมฮะบางทีเราตามเขาไม่ทัน นะฮะอย่างนี้ผู้รับเหมาเนี่ยไว้ใจไม่ได้ ถ้าอยากกินอยากเลี้ยงอยากก็เลี้ยงไปตามปกติแต่การรับงานต้องเต็มที่ อย่าให้มีอะไรบกพร่อง พอถ้ารับงานบกพร่องปั๊บไปกินของเขาอ่ะไอการกินเนี่ยไปโยงทันทีว่าคุณ ไม่ทำหน้าที่เต็มที่คุณไปกินของเขาอะไรของเขานะเขาเลี้ยงก็เรื่องธรรมดาเพราะเขาจัดงบไว้สำหรับเลี้ยงอยู่แล้ว เลี้ยงกรรมการนึกออกไหม ดังนั้นก็ต้องดูตรงนี้ให้ชัดบางทีเราเป็นเลขาคณะ บางทีปตจคว้าไปครึ่งหนึ่งเลย <laughs> นึกออกไหมเดี๋ยวดึงเราไปด้วยต่างๆก็ต้องดูให้ดีนะ แต่ปตจถ้าเขาเคี่ยวมากเขาจะดูว่าเด็กคนนี้ครอบได้ไหมถ้าครอบได้ก็ดึงเข้าเป็นพวกถ้าครอบไม่ได้ก็ ยังไม่ดึงแต่ว่าเกี่ยวเกี่ยวเอาไว้ หรือถ้าขวางทางก็มีปัญหาดังนั้นทุกอย่างต้องเก็บหมดเพราะเราต้องมองอนาคตเราเรียนกฎหมาย ใช่ไหมครับนะปตจอาจจะไม่คิดอะไรเพราะโอกาสสุดท้ายแล้ว นะครับ นะครับ เวลาขับรถปตจก็ขับหน้ารถ ไม่เคยมองหลังรถว่าข้าราชการเป็นคนดีของแผ่นดินอะไรวะ <laughs> ไม่เคยมอง เพราะมันอยู่หลังรถ <laughs> ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะ หรือบางทีบางเรื่องเขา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 นั่นกันมาแล้วแล้วมาผ่านเราอ่ะอย่างเช่นเขาไปซื้อที่ดินกันโดยเมคเงินเมคอะไรต่างๆพวกนี้ก็มีนะ แล้วก็ต้องเปิดหูเปิดตาดูให้ดีต่างๆพวกนี้นะ เราถ้าเป็นเรื่องเราเราเราตัดสินใจได้เราได้ถ้าเรื่องเกี่ยวกับคนอื่นต้องดู ว่าเราสามารถที่จะเพลตัวเองได้เซฟไหมอะไรไหมถ้าเรื่องไหนไม่ไหวก็ไม่ไหว ใช่ไหม เราจะยอมให้เฉพาะเรื่องง่ายๆอย่างเช่นว่า ขับรถกระจกแตกเพราะไปเฉี่ยวชนเอาช่วยทำเรื่องหน่อยว่าโดนเศษกระจกเศษหินเศษอะไรต่างๆก็พอได้ อย่างดีก็ไม่เท่าไรใช่ไหมครับนะทั้งที่ไอ้กคลมันเมาเองขับไปชนต้นไม้ไปชนแล้วกระจกแตกเอง หรือว่ามันอาละวาดชกต่อยกันกระจกแตกแต่มาทำเป็นโดนก้อนหินไง พิธีกรสอบก็พอได้นะอันไหนยอมได้ก็ยอมนะนั้นเปิดตากว้างๆดูให้ดีนะหลักสุจริตนะ นั้นเวลาผู้พิพากษาอัยการเขาไม่มีอะไรไม่มีอาวุธไม่มีอะไรมีมีปากกาเป็นอาวุธมีความสุจริตเป็นเกราะกำบังไปไหนก็สามารถเชิดหน้าได้ <laughs> เป็นไงจะโดนสีไหนขว้างก็ช่างแต่ว่าตรงอย่างเงี้ยฉันอยู่อย่างนี้ฉันเชื่อว่ามันดีอย่างนี้นะครับนะ ก็คงจะสบายใจขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะนะ นะครับแต่ท่านอย่าไปทำสองแปดแปด สองแปดเก้าอะไรอย่าไปฆ่าใครนะ <laughs> นะ สำคัญต้องระวังทุกอย่างเพราะคนแย่คนยุก็เยอะ เชิญครับปัญหาอื่นครับมาตราอื่นครับ เชิญเลยครับ เอาเลยครับเอาเลยครับพร้อมกันเลยครับ ครับ วัดกันที่หน้าผากครับใครหน้าผากกว้าง ครับเชิญ
ครับสวัสดีครับผมอารักษ์รัตนบุรีครับจากนครศรีธรรมราชครับ ครับก็เป็นคำถามไม่ยาวนะครับสั้นๆแต่มีปัญหาที่เกิดขึ้นในเขตปฏิรูปที่ดินมากนะครับ
ครับ
ปัญหาเกี่ยวกับทางจำเป็นนะครับ ก็คือพื้นที่ที่ ได้รับสปกแปลงที่ไม่มีทางออก คือผู้ที่เดือดร้อนนะครับผู้ที่เดือดร้อนที่อยู่แปลงด้านในจะฟ้องขอให้เปิดทางจำเป็นได้หรือไม่ครับ ประการที่หนึ่ง ประการที่สองในกรณีที่ สปกเป็นเจ้าของ กรรมสิทธิ์ตาม สามสิบหกทวี